สวัสดีครับคุณผู้ชม มกราคม 2026 เดือนที่ซีรีส์จีนแข่งกันออนแอร์เหมือนนัดบู๊กลางตลาดสะเดาะใครพลาดคือคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง วันนี้ผมจะพาไปชม Top 10 ซีรีส์ยอดนิยม ผู้ชมออนไลน์ถล่มทลาย เรียงตามยอดวิวจริง ไม่ได้เรียงตามความลำเอียงของหัวใจผม ถ้าพร้อมแล้วใส่หูฟังให้แน่น อันดับที่ 10 มันใต้หิมะแรก Loving Strangers เปิดตัวด้วยความหนาวที่ไม่ได้มาจากแอร์แต่จากสายตาพระเอกเจ้าโยถิง X จางจือเฟิงเคมีแบบเงียบๆแต่กัดใจ ดูไปก็ถามตัวเองไปว่าเอ๊ะหรือเราจะเหงาเกินไป 271 ล้านวิว บอกเลยว่าอบอุ่นกว่าเสื้อโค้ทอันดับที่ 9 คมดาบสยบพิภพ Swords into Plowshares ชื่อก็บอกแล้วว่าดาบ แต่สิ่งที่คมกว่าคือสายตาไปโอวี เรื่องนี้ไม่ได้ฟันมั่ว ฟันมีชั้นเชิง 337 ล้านวิว ใครชอบแอคชั่นจริงจัง ดูแล้วไม่ต้องกลัวสมองว่าง อันดับที่ 8 ยุทธการแห่งฉางอัน The Vendetta of An ย้อนยุคฟอร์มใหญ่ ฉางอันไม่เคยเงียบ เชิงอี้มาในโหมดจริงจังหลิวอี้จวินมาที คนดูต้องตั้งใจ 339 ล้านวิวบอกเลย เรื่องนี้ถ้าดูผ่านคือเสียดายสมอง อันดับที่ 7 คลายปริศนาคดีพิศวง The Truth Within ลัวอวินซีมาเมื่อไหร่ คนดูไม่เคยได้พัก บทซ้อน บทซ่อน บทหลอกบอกตรงๆว่า อย่าดูตอนง่วง 588 ล้านวิว เพราะคนดูโดนหลอกจนต้องดูซ้ำ อันดับที่ 6 ดินแดนสร้างฝัน The Dream Maker หวงเสี่ยวหมิงบวกเจ้าลี่อิงเป็นคู่ที่แค่ยืนเฉยๆ ก็มีออร่า เรื่องนี้ไม่ได้ขายฝันลอยๆ แต่ขายแรงใจแบบผู้ใหญ่ดูแล้วพยักหน้า 610 ล้านวิว ดูแล้วอยากลุกไปทำอะไรสักอย่าง แต่ส่วนใหญ่ก็ลุกไปกดดูตอนต่อไป อันดับที่ 5 เกมรักข้ามบทบาท Love Between Lines รักก็มีเกมก็มา เคมีเฉินซิงซวี่กับหลูวี่เซียวคือของจริง ดูแล้วหมั่นไส้ตัวละครแต่หยุดดูไม่ได้ 640 ล้านวิว เพราะคนดูแพ้ทางความน่ารักแบบไม่รู้ตัว อันดับที่ 4 ดังตะวันฉายฉาน Shine on Me ซ่งเวยหลงหล่อแบบไม่ต้องพยายาม เจ้าจินไม้สวยแบบไม่ต้องอธิบาย เรื่องนี้คือสูตรสำเร็จที่ดูแล้วสบายใจ 730 ล้านวิว ใครอยากดูอะไรที่ไม่ต้องคิดเยอะแต่ยังอิน เรื่องนี้แหละ อันดับที่ 3 เซี่ยวเหยาพลิกชะตาราชาปีศาจ The Unclouded Soul ชื่อยาวไม่เท่าออร่าของโหมิงห้าวผสมแฟนตาซีกับดราม่าแบบกดใจคนดู 876 ล้านวิว เพราะคนดูโดนปีศาจลักหัวใจไปเรียบร้อย อันดับที่ 2 เจตจำนงเกียรติยศ Glory โวมิงห้าวอีกแล้ว ใช่ครับ เขาไม่ได้พักประกบกูลีน่าจาความหล่อกับความสวยคืออาวุธสงคราม 1,235 ล้านวิว ดูแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมคนดูยอมอดนอน อันดับที่ 1 กำเนิดวีรบุรุษผู้ลงทัณฑ์ The Punishment แชมป์แบบไม่ต้องเถียงหวงจิ้งอวี่หวังชวนจวิน และเลียงเจีย เรื่องนี้คือ dark หนักแน่นและจริงจัง 1,463 ล้านวิว เพราะคนดูไม่ได้ดูเอามัน แต่ดูแล้วรู้สึกว่านี่แหละ ซีรีส์ที่ควรเป็น และนี่คือ Top 10 ซีรีส์จีนยอดนิยม มกราคม 2026 ใครดูครบคุณคือผู้ชนะ ใครยังไม่ดูไปครับไปเปิดแอป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพราะช่องนี้หล่อจริง เมาส์จริง ไม่อวยมั่ว